เที่ยววัดให้อาหารควายก็โดนควายขวิดดูสิคน
อื้อหือ ตัวลอยเลยค่ะ
ขวิดตัวลอยเลยนี่นอกจากทำบุญกับคนไม่ขึ้นแล้วทำบุญกับควายก็ไม่ขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหพี่ เคล็ดไป3 วัน
คือถ้าดูภาพเนี่ยดูเหมือนจะแรงนะคะแต่ถ้าพี่เขาโชว์ภาพด้านหลังของเขาอ่ะโดยเสื้อเขาขาดมันเหมือนกับมันจะถากไปอย่างเดียว
ใช่
ถากไปจนเสื้อขาดแต่จริงๆก็ไม่ได้แบบเจาะเข้าไปในเนื้อนะคะ
คือพอเห็นภาพเสื้อที่ขาดก็พอจะเบาใจได้ว่ามันไม่มีแผลใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตัวของคุณชลธีนี่เห็นภาพทีแรกตกใจเลยตัวลอยขึ้นไปเลย บอกจุกไป3 วันค่ะนี่ไปเที่ยวกับแฟนที่วัดท่าไม้ชวนกันไปทำบุญให้อาหารควายแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยต้องโพสต์ลง
ดูดิ
TikTok ให้ได้ดูกันนะคะ
มันแรงมากแล้วเนี่ยดูดิ ท่านดูสิครับ ควายขวิดลอยเลย นี่ไปทำบุญที่วัดนะย้ำอีกทีนะ
ใช่ค่ะ
อ๋
เข้าไปใกล้ไปเปล่า
อมันจะกิน
มันหิวมั้ง
ถังอยู่ไกลมันขวิดให้
ไม่ให้มันสักที แต่อาจจะเข้าไปใกล้ไปนะคะ
คือเจตนาคงจะเอาเขาเพื่อที่จะเหวี่ยงให้ขยับเข้ามาใกล้ๆหรือเปล่า
อาจจะเรียกไง
มองโลกในแง่
ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละไม่ให้สักที
เข้ามาได้แล้ว นี่จากที่สมุทรสาคร หายเคล็ดไวๆคุณชลธีนะคุณชลธีนะครับ วัดท่าไม้ซะด้วย